สวัสดีครับผมวอลซ่าฮะ
สวัสดีครับผมเจด้าครับ
สวัสดีครับผมอานอยครับ
เป็นไงวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะ
ฮะ
อ่ะออกมาเอาดอกันบ้าง
เอาดอคือตั้งใจใช่ไหม
ครับ
ไม่ออฟฟิศเขาไล่มานี่ เพราะว่าเขาไม่อยากเหมือนแบบมีส่วนร่วมอะไรกับเราไง
ไม่ใช่นะครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วฮาเลมเชคแม่งใครไม่รู้แม่งถอดรองเท้าขึ้นไปบนโต๊ะไง
อ๋อ
เป็นรอยตีนเต็มเลยอะ
โอ้
แม่บ้านเดินมาถามใหญ่เลย
ครับดำเมี่ยมเลย
ครับ
ฮะ
โอ้โหครับวันนี้ก็ต้องบอกว่าโหจริงๆช่วงนี้งานเยอะมาก
ฮะ
งานเยอะเรียก
ฮะ
ไหนจะ
ว่าขาขึ้น
เป็นขาขึ้นของคุณบ๊อบใช่ไหม
ใช่เป็นขาขึ้นก่ายหน้าผากเลยครับ
ไม่ไหวแล้วแต่พอดีว่าทาง
โอ้โห
ทางแฟนๆรายการเขาบอกอยากเห็น
ครับ
ครับ
ก็เลยอ่ะโอเคสักหน่อย
ฮะ
เราก็จัดให้ไป
วันนี้ก็ขอจัดเรื่องเดียวเลยแล้วกัน
ฮะ
จัดไป
ก็จะไม่มีเรื่องอะไรนอกจากวีวีของเรานะครับ
วีวีที่รัก
ครับผม
เป็นที่ฮือฮามากตั้งแต่เขาบอกว่าจะลงชิงตำแหน่งสสกรุงเทพ
อ่ะไม่ใช่
ครับ
นายกสมาคม
ไม่ใช่
สสองปีที่ว่านี่เขาพอไหมครับคุณอนอย
อ่า ผมต้องพูดจริงๆว่าไม่พอแต่จริงๆคำว่าไม่พอคือผมไม่พอใจ
ฮะ
อยู่อยู่แล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นอ่ะ
เตรียมจะแก้ไขเป็นสี่ปี
อ่า
อ๋อ
ซึ่งจะเลือกตั้งในวันที่ สิบห้า มิถุนายน
เอ๊ะทำไมเขาเว้นเวลาไว้นานเกิน
นี่ผมก็จะจะมาเฉลยเพราะว่าท่านบังยีเนี่ยจะไปลงสมัครเป็นประธานของ AFC
โอ้โห เฮียต้องดีใจหน่อยครับพี่น้อง
เขาเรียกว่าลงไป ชิงตำแหน่งเลย
ชิงตำแหน่งครับถ้าสมมุติว่าได้เป็นประธานของ AFC เนี่ย
ครับผม
ท่านจะต้องสละเก้าอี้นายก
จริงดิ
โอ้ยมันจะดีนะครับเนี่ยเรื่องนี้
ซึ่ง AFC เนี่ยเลือกตั้งกันประมาณช่วงเดือนพฤษภาซึ่งท่านบังยีเลื่อนไปช่วงกลางปีเพราะว่าถ้าสมมุติว่าพลาดเนี่ย AFC
ครับ เผื่อแห้วเผื่อแห้ว
ก็ยังกลับมา
ฮะ
ในที่สมาคมบ้านเราได้อยู่
เฮ้ยไม่ถ้าเกิดกลับมาแล้วเงิบสองที่เลยทำ
อ๋อ
โอ้ยผมว่าเขาไม่เงียบหรอก
ไงนะ
เพราะว่านโยบายดี
ถ้าถ้าเป็นการเมืองนี่บอกนโยบายพรรคนะฮะพรรคเพื่อใคร
พรรคเพื่อใคร
ครับ
พรรคเพื่อใครฮะวีวีนี่
นะครับ
ฮะ
เบอร์อะไรครับ
น่าจะประมาณแปดครึ่ง
ครับ
ไอ้นี่มันเบอร์รองเท้าอะครับแปลกขึ้น
ต้องบอกว่านโยบายพรรคนะข้อแรกเนี่ยที่ควรผมผมคิดว่าน่าจะเลือกท่านเลยนะ
ฮะ
ครับ
นั่นคือท่านเป็นคนที่ประหยัดครับ
ฮะประหยัดยัง
ประหยัดยังไงครับ
เพราะว่าโดยเฉพาะการเดินทางไป
ไงครับ
อ่ะ
อุ่นเครื่องต่างประเทศเนี่ย
ฮะ
อ่ะ
ฮะ
ไม่ต้องไป
ไม่มี
ไม่ต้องเปลืองตั๋วเครื่องบิน
เป็นการ save ค่าใช้จ่าย
ครับ
save ค่าใช้จ่าย
ไป
มันจะดีนะครับเนี่ยเรื่องนี้
เนี่ยอุ่นกับราชบุรีอยู่ที่บ้านค่ารถบัส
เนี่ย นั่งรถบัสไปกลับ ห้าพันบาท
สบายข้อสองนี่ฮะต้องบอกว่าเป็นคนที่ทำงานได้รวดเร็วมากฮะ
ฮะ ฮะ
รวดเร็ว
โอ้รวดเร็วในนี้นี่ผมก็ต้องยกตัวอย่างเลยนะอะไรนะชื่ออะไรนะสนาม
บางคอกฟุตซอลอารีนา
แบงค์คอกฟุตซอลอารีนาเขาให้เวลาสร้างจริงอ่ะสองปีนะ
สองปี
อ่า
อ่าแต่เขาจริงเออ
ท่านทำหกเดือน หกเดือนเสร็จอ่ะ
ไม่ไม่ถึงหกเดือนด้วยจริงๆแค่
แต่ฟีฟ่าไม่เอา
เอ๊ะของที่ดีทั้งนั้นทำไมคุณไม่ใช้เนี่ยผมเปียกหมดแล้วเนี่ย
หลังคารั่วจริงๆถ้าฝนไม่ตกเนี่ยมันจะระบายอากาศดีมากเลยนะ
อ๋อ นี่ถึงว่าให้ทำเป็นอย่างนี้นี่คือเหตุผล
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อนี่ฮะแล้วเฉพาะข้อต่อไปครับนโยบายที่สามฮะ
ฮะ
ทำงานกับสื่อใหญ่แบบไร้รอยต่อครับ
ครับผมไหนเลยต่อไงครับคุณเจด้า
คือก็รู้กันอยู่ว่าใครคือผู้ที่ดูแลเรื่องสิทธิประโยชน์ให้สมาคมฟุตบอล
ครับ ฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่เอาละ
อ๋อครับ
อ่ะก็แต่ว่าสุดท้ายก็ต้อง
ฮะ
return กลับมา
return กลับมา
ครับผม
อ่า
พร้อมระยะเวลายาวถึง
ห้าปี
ห้าปี
โอ้โห
กันเลยทีเดียว
อ่า
เป็นไงครับการที่ท่านนายกเนี่ยเขามาคุมกิจการกับกับสื่อใหญ่
คือการทำหน้าที่เป็นสื่อเนี่ยมันเหมือนกับการที่คุณสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้
อ่า
ครับ
ว่าอันนี้ทำดีทำไม่ดีแต่ถ้าสมมุติว่า
อ่า
คุณอยู่ด้วยกันอ่ะเหมือนก็เหมือนแบบผมกับพี่อย่างเงี้ย
อ่า
คือจริงๆคือจริงๆต้องต้องพูดไม่คือต้องต้องพูดตรงๆว่าต้องพูดกันตรงๆว่าคือคนเราทุกคนเวลาทำงานด้วยกันเนี่ย
จะพูดก็ไม่กล้าพูดอ่ะเกรงใจอ่ะ
ครับ
คือมันต้องมันมีทุกคนมันทำเวลาทำงานมันมีทั้งทำดีทั้งไม่ดีเพราะฉะนั้นคือใช่
อ่ามีขัดแย้งมีอะไรบ้าง
เราควรจะคุยกันเรา
เออ
ครับ
ควรจะรับรับกันได้คือไอ้ส่วนที่ไม่ดีเราควรจะบอกกัน
ครับ
เออ
ฮะไม่ใช่ว่าพอเราบอกไอ้สิ่งที่ไม่ดีไปเฮ้ยพูดมากว่ะเอาไอ้นี่ออกไปดิอ่าอะไรอย่างงี้อ่า
อ่า
อ๋อเหมือนเหมือนนี่เนาะพูดแล้วก็เหมือนเปาอ้นเนาะ
ครับ
อ่าเป่าอ้นนี่บ่นเรื่องเงิน
ที่ บอกโอ้เรื่องบทเรื่องเงิน
เปาอ้นบ่นเงิน
ก็เลยไม่ต้องเป่าเลย
ฮะ
ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องเงินกันอีกต่อไป
ครับผม
บ่นนะ
อ่า
เอ่อกลับไปเลี้ยงหลานสิ
ใช่แต่สำหรับเอ่อมานพบางสาคร
ฮะ
กับ
เป่าทะลุมิติของเรา
เป่าทะลุมิติคู่เทโรกับชัยนาท
ครับผม
ชัยนาท
ฮะ
ทำงานต่อ
ทำงานต่อเพราะว่าไม่มีปากมีเสียง
ครับ
ครับ อ่านี่ตกลงสรุปแล้วนะไอ้เรื่องที่เขาอ่าอะไรอ่ะมีการมีการกล่าวหากันต้องพูดคำว่ากล่าวหาดีกว่า
อ่ะ
กล่าวหา
นะ เรื่องที่ว่ามีการล้มบอลคู่
ล้มบอล
อ๋อ
ระหว่างอ่าบอลถ้วยเลยนะ
เอฟเอครับ
เอฟเอ
เอฟเอ
ไปก่อน
ครับอ่าระหว่างนัดนัดชิงระหว่างบุรีรัมย์กับอาร์มี่ยูไนเต็ด
ครับ ใช่
อ่าที่มีการกล่าวหาเกิดขึ้นว่า
ครับ
อ่าสองทีมเนี้ย
ฮะ
จ้างกรรมการญี่ปุ่น
จ้างกรรมการ
อ๋อ
อ่าสรุปท้ายคือวันนี้ AFC ได้ออกมายืนยันแล้วนะฮะ
ว่าไอไม่
เป็นเรื่องจริง
ว่า
ไอไม่รู้เรื่องเลย
ฮะ
ไอไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
กรรมการญี่ปุ่นไม่ได้ส่งมาเลย
กรรมการ คือกรรมการญี่ปุ่นเนี่ยผมจำชื่อท่านไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
อ่าอะไรยามาโมโตะอะไรสักอย่าง
อะไรไอ้มัน
ฮะ
ครับผมผมว่าไม่ใช่หรอก
ถุงยางหรือเปล่า
<laughs> อ่าคือเขาไม่ได้ส่งรายงานเข้ามาเ
อ่ะ อ่ะ
อ๋อ
พราะฉะนั้นคือ AFC ก็เลยบอกว่า อาจจะไม่มีการสอบสวน
ฮะ
อ่าทั้งบุรีรัมย์แล้วก็ทั้งอาร์มี่ยูไนเต็ด
ครับ
อ่าเพราะเรื่องนี้ก็พูดง่ายๆคือ
อืม
เหมือนกับกุขึ้นมา
กุขึ้นมา
ฮะตอนนี้ก็ได้ฉายาใหม่ของท่านนายกนะฮะ
เอาตรง คือ
อันนี้ก็เป็นยีน็อกคิโอครับ <laughs> ชื่อยาวเลยทีเดียว
สตรอเบอรี่ ลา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 สตรอเบอรี่ลิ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 
อันนี้ก็ต้องรอรอดูท่าทีของอ่าคุณต้องบอกจริงว่าคุณเนวิน
อ่ะ
ฮะแล้วก็ทางทางอาร์มี่
อะไรครับ
ฮะแต่ทางอาร์มี่
เขาเขาชอบทำท่าอย่างนี้เวลาถ่ายรูปไงก่อน
อ่า
อ๋อ
อ่ายังไงครับสัปดาห์นี้สามคนเราก็ต้องลาไปก่อนครับพบกันใหม่ครับคราวหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กิน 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 นักรบประสาทสายฟ้า ลุย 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 นักรบ ปราสาทสายฟ้า กองหลังส่งให้กองหน้ากองเชียร์คอยท่าส่งกำลังใจ ว่องไวประดุจฟ้าฟาดเล่นสะอาดไม่มีนอกไม่มีใน ได้แชมป์ก็เพราะฝีมือฝีเท้าเลืองลือ Thunder Castle Team Thunder Castle Team Thunder Thunder Castle Team นักรบปราสาทสายฟ้า Thunder Castle Team จงนำชัยมาสู่ชาวบุรีรัมย์ Thunder Castle Team นักรบปราสาทสายฟ้า Thunder Castle Team จงนำชัยมา สู่ชาวบุรีรัมย์